สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับเรา ช่องพลายอั่งเปา channel ครับ วันนี้พาน้องอั่งเปากลับบ้านครับ น้องอั่งเปากับแม่แตงกวาถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับ สะดวก ขึ้นรถง่ายลงรถก็ง่ายครับ ไม่ติดขัดอะไรมากครับ มาถึงก็เล่นดินยังไม่กินอะไร กินนิดๆหน่อยๆยังไม่ชินที่มั้งครับ <laughs> น่าอีกสักวันสองวันครับ ก็ให้กินทีละนิดละหน่อย เพราะว่าให้เยอะก็ไม่กินครับ ดูครับอั่งเปาเล่นเล่นเล่นแล้ว มาถึงก็เล่นดินฝุ่นตลบต้องฉีดน้ำ ครับไม่ให้ฝุ่น มาก็ไม่อากาศไม่ร้อนครับ พอดี ทางบ้านก็มี ที่พักช้างอยู่แล้วครับ พอ ท่านสร้างไว้ หลายปีแล้วครับ เวลาช้างกลับบ้านก็ได้พักที่นี่ครับ นี่ครับ เราจะอาศัยป่ากล้วยตรงนี้แหละครับ ระหว่างที่ยังออกไปไหนไม่ได้ ครับ แล้วก็จะมีต้นสับปะรดยังไม่ได้ขนเข้ามาครับ เพราะว่า รถเข้ามาไม่ถึงครับ รถคันใหญ่มาก เราจะเอารถเข็นไปขนเข้ามา เขาเล่นอะไรกัน ลองกิ๊กกักกิ๊กกัก เปาเอ้ย ว่าไงลูก สวัสดีครับเร็ว เปา ครับมาเร็ว โอ้เล่นดินแล้ว เล่นจนเป็นหลุมหมดแล้วครับนี่ มาถึงก็เล่นดินฉีดน้ำ เย็นฉ่ำ ไม่ดิ้นครับไม่ดิ้นถึงเปลี่ยนที่ใหม่ก็ไม่ดิ้น ก็ยังโอเคอยู่ครับยังปกติ นู่น นู่น ดูสิ เจอนักเลงถิ่นแล้ว <laughs> เป่า เปาทักทายหน่อยเลยเปาบนสูง โอ้เฉยครับ สงสัยยังไม่ชินที่ยังตื่นเต้นอยู่ เล่นอะไรนะเปา เล่นอะไรลูก ดูสิดูสิ ทะลึ่งแล้ว ทะลึ่งแล้ว กินยาล่ะ กินไหมล่ะเอาไปป้อนแม่โอ้โห โอ้โหจะเอาไปป้อนแม่ <laughs> อะไรอะไร เป็นไร นิ่งเลยนิ่งเลยสงสัยจะเหนื่อยครับเดินทางไกล แตงกวาก็ขึ้นรถประจำครับเมื่อก่อนแต่พอไปอยู่ที่พัทยาก็นานครับไม่ได้ขึ้นรถแล้ว แต่อั่งเปานี่เพิ่งเคยขึ้นครับ แตงกวาก็เคยมาอยู่ที่บ้านครับตอนยัง เล็กอยู่ครับ แต่อั่งเปานี่เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับ มากับแม่ก็ไม่ตื่นเต้นไม่กลัวอะไรครับ ตา ประกำศักดิ์สิทธิ์ ปู่ย่าตายายช่วยลูกหลานครับ ปกปักรักษาคุ้มครอง ช่วย ดูแลควบคุมช้าง ช้างเราเลยไม่ดิ้นไม่ดื้อครับ เป็นไร เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกัน อู้เล่นดินอีกแล้ว อย่าเล่นเยอะมันฝุ่นลูก คืนนี้ก็คงจะนอนที่นี่แหละครับ นอนข้างในไปก่อน เดี๋ยว ช่วง เสร็จธุระทุกอย่างก็ จะขยับขยาย ครับ จะออกมานอนด้านนอกกลางวันก็จะอยู่ด้านในครับ เดี๋ยวจะต้องเอาดินมาใส่พื้นที่รอบข้างทำเป็นที่นอน ถ้าอยู่ที่เดียวเดี๋ยวจะเบื่อครับ ต้อง สลับเปลี่ยนไปเรื่อยครับ โอ้เล่นฝุ่นอีกแล้ว ครับคลิปนี้ขอ จบไปเท่านี้ก่อนนะครับ ฝาก ท่านผู้ชม กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ให้กำลังใจครอบครัว พลายอั่งเปาของเราด้วยครับ กับช่องพลายอั่งเปา channel นะครับ สวัสดีครับ